สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาสร้างอั่งเปานะคะ เพื่อแจกให้สมาชิกทุกคนนะคะ แต่แอดมีกติกานิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะได้รับอั่งเปานี้ไปนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีการรับอั่งเปายังไงนะคะ ก็คอยติดตามดูคลิปให้จบนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ และก่อนอื่นนะคะ แอดก็จะมาสร้างซองกันนะคะ วันนี้จะแจก ห้าสิบ บาทนะคะ แบ่งให้เท่ากันนะ จำนวนคนรับก็คือ สิบ คนนะคะ คำอวยพรนะคะ จากแอดมินช่อง K-ZONE Channel นะคะโอเคนะคะ แอดสร้างซองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแอดจะบอกกติกาการเล่นนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับนะคะกฎการเล่นนะคะ แอดอยากให้สมาชิกทุกคนนะคะ ตอบคำถามของแอดนะคะ ก็คือคำตอบที่แอดจะให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ก็คือคำตอบตรงนี้นะคะ ยอดเงินของแอดที่เหลืออยู่นะคะ หลังจากที่แจกสมาชิกไปนะคะ ยอดเงินของแอดที่เหลือใน True Wallet นะคะ มีจำนวนเงินเหลือ เก้าสิบแปด บาทนะคะ เศษสตางค์ไม่เอาเนาะ เศษสตางค์ไม่เอาดีกว่า เก้าสิบแปด บาทนะคะ สำหรับคอมเมนต์นะคะ ที่สมาชิกจะมาคอมเมนต์ก็คือให้พิมพ์คำว่านะคะ คำให้พิมพ์คำว่านะคะ คำตอบคือ เก้าสิบแปด บาทนะคะ สำหรับใครที่ตอบถูก สิบ คนนะคะ สิบ คนแรกนะคะ จะได้รับอั่งเปาคนละ ห้า บาทนะ คนที่จะรู้กฎกติกานะคะ ในการรับ True Wallet นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องเป็นคนที่ดูคลิปเท่านั้นนะคะ ถึงจะรู้นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมกันนิดนึงนะคะ สมาชิกนะคะต้องคอมเมนต์ ว่าคำตอบคือ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าคอมเมนต์อย่างอื่นมาจะไม่ได้รับนะคะ แอดก็ถือว่าสมาชิกคนนั้นไม่ได้ดูคลิปของแอดนะคะ ดังนั้นคนที่อยากจะได้อั่งเปานะคะ ต้องคอมเมนต์ เฉพาะคำตอบ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ คอมเมนต์อื่น ถ้าคอมเมนต์อย่างอื่นถ้าไม่ใช่ เก้าสิบแปด บาท แอดจะถือว่าสมาชิกคนนั้นไม่ได้ดูคลิปนะคะ ก็จะตัดสิทธิ์ไปนะ ให้คอมเมนต์คำว่าคำตอบคือ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนใครสมาชิกคนไหนที่ได้รับอั่งเปานะคะ แอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้รับอั่งเปานะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ โอกาสหน้าสามารถที่จะเข้ามาร่วมสนุกกับทาง ช่องของแอดได้นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่แอดอยากจะฝากสมาชิกก็คือ แอดอยากให้สมาชิกทุกคนนะคะ ช่วยดูคลิปของแอดให้จบนะคะ ถ้าไม่ดูก็คือขอแค่เปิดทิ้งไว้ก็คือให้มันเล่นให้จบนะคะ เพื่อที่ว่าแอดจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ มาแจกให้สมาชิกทุกคลิปนะคะ ถ้าแอดมีรายได้เข้ามาน้อยนะคะ จาก YouTube เพราะว่า สมาชิกไม่ค่อยดูคลิปแอดเลยนะคะ ก็คือแค่มากดเอาอั่งเปาแล้วก็คือไม่ดู ถ้ามีถ้าแอดได้รายได้น้อยนะคะ แอดก็อาจจะไม่ได้แจกทุกคลิปนะคะ อันนี้แอดก็อยากจะฝากกับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ว่าช่วยกันดูคลิปของแอดให้จบนะคะ เพื่อที่แอดจะได้มี มีเงินนะคะ มาสร้างอั่งเปาและแจกให้สมาชิกทุกคลิป แล้วก็ อาจจะเพิ่มอาจจะเพิ่มยอดอั่งเปาขึ้นไปจาก ห้า บาทเป็น สิบ บาทอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็น ยี่สิบ คน สามสิบ คนอย่างนี้นะคะ ถ้าสมาชิกทุกคนช่วยกันดูคลิปของแอดเยอะๆนะคะ แอดก็จะได้มีรายได้จากการที่สมาชิกทุกคนนะคะ ดูคลิปของแอดเนาะ แต่ถ้า ช่วงนี้หลังๆสมาชิกไม่ค่อยดูคลิปของแอดเลย ก็คือแค่มากดเอาอั่งเปาแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ย รายได้ของแอดก็คือลดลงนะคะ แอดก็จำเป็นที่จะ ลด ลดค่าอั่งเปานะคะ ลดอั่งเปาลงไปด้วยนะคะ อันนี้แอดก็อยากจะฝากถึงสมาชิกทุกคนนะคะนะคะ ช่วยกันดูคลิปของแอดให้จบด้วยนะคะอ่าวันนี้สำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกกับ กับแอดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดสร้างอั่งเปาไปแล้วนะคะ จะได้รับจำนวน สิบ คนนะคะ คนละ ห้า บาทนะคะ รวมทั้งสิ้นก็คือ ห้าสิบ บาทนะ ให้สมาชิกนะคะ คอมเมนต์คำว่าคำตอบคือ เก้าสิบแปด บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ แอดถามไปว่า หลังจากที่แอดสร้างซองไปแล้ว ยอดเงินที่แอดเหลือในบัญชีมีเท่าไหร่นะคะคำตอบก็คือ เก้าสิบแปด บาทนะคะ เศษสตางค์ไม่เอานะคะ ให้สมาชิกทุกคนคอมเมนต์ว่า เก้าสิบแปด บาทนะคะ สิบ คนแรกนะคะ จะได้รับอั่งเปาคนละสิบ คนละ ห้า บาทนะคะ เป็นจำนวน สิบ คนนะ สมาชิกคนไหนที่อยากร่วมสนุกนะคะ ก็ให้คอมเมนต์มานี้นะคะคำตอบก็คือ เก้าสิบแปด บาทนะ ถ้าคอมเมนต์อื่นหรือจะมาเป็นคนแรกก็ตามนะคะ แอดจะถือว่าสมาชิกคนนั้นไม่ได้ดูคลิปของแอดนะคะ ต้องเป็นคำตอบ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนใครมาทีหลังคอมเมนต์ที่ตอบไม่ถูกแอดก็จะนับเฉพาะคนที่ตอบถูกเท่านั้นนะคะ สิบ คนแรกนะคะที่ตอบถูกนะคะ ไม่จำเป็นว่ามาช้าหรือมาเร็วนะคะ ขอให้คำตอบถูกนะคะ สิบ คนนะคะ แอดก็จะถือว่าคนนั้นน่ะดูคลิปแอดจบนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม หรือการเล่นเกมในครั้งนี้นะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ ใครที่ได้รางวัลไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ถ้าใครพลาดโอกาสนี้ก็รอร่วมกิจกรรมคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ หวังว่าสมาชิกจะเข้ามาคอมเมนต์คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับอั่งเปานะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ